ศึกอืม ลำบากใจเกิน ไม่อยากพูด เออศึก ศึก ศึก ชิงโล่การกุศล นำเงินไป ทำบุญถวายวัดบำรุงตนตำบลลำตัวอำเภอลำไส้จังหวัดถุยสัตว์ ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย ศึก Community Shield นะครับเปิดฉากฤดูกาลใหม่ของฟุตบอลอังกฤษนะครับการเจอกันระหว่างแชมป์ เอฟ เอ คัพอย่างคริสตัลพาเลซกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูล จบลงนะครับด้วยการเสมอกันสองประตูต่อสอง ก่อนที่เจ้าของสมญา The Eagles ครับ แชมป์ เอฟ เอ คัพจะ เอาชนะพวกพี่ๆจากการดวลจุดโทษอืมนะก็ ถ้ามองโลกในแง่ดีนะ คือ ช่วง สิบสี่ ปีล่าสุดนะครับทุกท่าน ช่วง สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ใครที่ได้โล่ Community Shield นะครับเขาเรียกว่าโล่ขัดลาภ ใครใครที่ได้โล่ หรือ Trophy Community Community Shield เนี่ยไปครอง สิบสี่ ปีล่าสุด ได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง นะครับนั่นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นอกนั้นอีก สิบสาม ครั้งนะครับ ทีมที่ได้โล่อาถรรพ์ ใบนี้ไปครอบครอง ชวดแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ ทั้งหมด พูดง่ายๆว่าใครได้ไป มักมักจะมีอันเป็นไปนะ เฉพาะอย่างยิ่ง ห้าปีล่าสุด ห้าปีล่าสุดนะครับที่ ใครได้โล่ Community Shield เนี่ยไปครอบครองไม่ใช่แค่ ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะฮะขอโทษ แต่ล้มเหลวเลยคือไม่ได้แชมป์อะไรเลยสักรายการ นะไม่เชื่อไปไล่ดูได้ ห้าปีหลังสุดตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นแมนซิตี้ จบฤดูกาลที่ผ่านมา ทีมเรือใบสีฟ้าไม่ได้แชมป์เลยแม้แต่รายการเดียว นะครับถ้วยเล็กถ้วยน้อยถ้วยน้ำจิ้มก็ไม่ได้ คิดเอา นะเพราะฉะนั้น ถ้าเรามองโลกในแง่ดีเฮ้ย พาเลซได้ไปยังไงพาเลซเนี่ยได้ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว แต่ถ้าพวกพรี่ๆได้ไปเห็นไหมล่ะถ้าเอาไปครอบครองของมันก็ร้อนของมันก็แรง นะฮะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของสโมสรแล้วเนี่ยบางทีสโมสรอาจจะอยู่ไม่เป็นสุขนะครับอาจจะอยู่ไม่เป็นสุขก็เป็นได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามองโลกในแง่ดีโอ้โห มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมาย ได้แชมป์ไปก็ไม่ถึงกับ น่าภาคภูมิใจ สักเท่าไหร่นะครับ นะไปเครียดกันเปล่าๆว่าได้แชมป์เห็นไหมพอ เป็นคริสตัลพาเลซชนะลิเวอร์พูลปุ๊บ คอมเมนต์ในโลกโซเชียลเนี่ย ทางเดียวกันเลยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงจังอะไรมากไม่ได้ก็ดีแล้วไม่อยากจะได้อยู่แล้วนี่มันนี่มันโล่อาถรรพ์ได้ไปเดี๋ยวไม่ประสบความสำเร็จอะไรแบบเนี้ยนะหรือบางทีก็ ตอนตอนแรกก็ยังเป็นโล่อยู่แต่พอพลาดเห็นไหมก็จะบอกว่าโอ้โหก็แค่ถาดอ่ะโอ้โหถาดกับโล่นี่แม่งศักดิ์ศรีแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะฮะแต่โดยรวมๆเนี่ยเท่าที่เห็นก็คือเขาดีใจกันที่ ไม่ได้โล่ใบนี้มาครอบครอง <laughs> ดีใจกันใหญ่เลย กลัวใช่ไหมกลัว <laughs> ก่อนจะมาว่ากันต่อนะครับ นี่ นะที่ผมถืออยู่ในมือนะครับกระบอกเก็บความเย็นแก้วเก็บความเย็นนะครับ เฟลต นะเฟลตนะครับนี่คือเฟลตแจ็คอ่าธรรมดาเนี่ยเฟลตแจ็คหลายท่านคงมีไปแล้วผมเคยรีวิวให้ทุกท่านเห็นนะครับหลายท่านก็สั่งซื้อไปเรียบร้อย นี่คือแก้วที่เก็บความเย็นโดยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแข็งมาทำให้น้ำที่เราชอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำชากาแฟหรือน้ำ ทะลวงหลอดเลือดเนี่ยที่เราชอบดื่มมันจืดจางมันเสียรสชาติเพราะว่าเขามีแท่งนะฮะแท่งแท่งหรรษาแท่งเก็บความเย็นเอาไปแช่เย็นเอาน้ำใส่แช่เย็นเจี๊ยบๆเลยนะฮะแช่ให้มันแข็งเป๊กเลยแล้วก็เสียบเข้าไป นะเสียบเข้าไปเนี่ย มันก็สามารถที่จะ เก็บความเย็นได้เทน้ำใส่ไปไม่ต้องใช้น้ำแข็งให้มันเจือจางให้มันสูญเสียรสชาติล่าสุดครับเฟรดเนี่ยเขาทำฝานะเขาเรียกว่าเป็นฝา ฝาอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะฝาแบบหืมนี่นี่ที่ผมถืออยู่ในมือนะครับนี่ก็เขาเรียกว่า Flet Lidmate นะครับสามารถใช้ได้กับ แก้วเก็บความเย็นทั้งปกติธรรมดานะฮะ Flet Jack ขนาด ยี่สิบ ออนซ์แล้วก็อีกขนาดหนึ่งก็คือสามสิบสอง ออนซ์ใช้ง่ายๆนะฮะเขาขายแยกนะครับเราไปสั่งซื้อแยกออกมานี่ตรงกลางมีรูนะครับแกะฝาเดิมออก เนี่ยแล้วมันก็กระชับนะฮะน้ำไม่รั่วไหล ฟุบขึ้นมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้เราสามารถที่จะเอา เครื่องดื่มที่เป็น กระป๋องอย่างเงี้ยนะครับแช่เย็นเจี๊ยบๆเลยแล้วก็ยัดใส่เข้าไป นะครับยัดใส่เข้าไปใน ในกระบอกเพชร นะครับยัดใส่เข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะออกมาทรงนี้เห็นไหมนี่ก็ สายแคมปิ้งสายดื่มนะครับยัดใส่เข้าไปแล้วไม่ต้องใช้น้ำแข็งก็กินกับกระป๋องได้เลยเพียงแต่ว่า ภายนอกเนี่ยมีนะครับมี Flet Jack ห่อหุ้มอยู่เห็นไหมก็เปิดกินเปิดดื่มไป เครื่องดื่มเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ไม่ทำให้เสียรสชาตินะไม่ทำให้เสียรสชาติเท่านั้นไม่พอนะครับสำหรับ Flet ขนาดสามสิบสองออนซ์ Flet Jack สามสิบสองออนซ์เนี่ย ก็เอาไปเสียบเครื่องดื่มขวดใหญ่ได้ด้วยฝาอเนกประสงค์ Flet Lidmate อันนี้นะครับก็ถอดออกมานะถอดออกมาปุ๊บ นี่ อันนี้คือ ขนาด Flet ขนาดสามสิบสองออนซ์นะครับ นะ เราก็ใส่เครื่องดื่มขวดใหญ่ใส่ลงไปปุ๊บนะเนี่ยเครื่องดื่มขวดใหญ่ยัดใส่ลงไปปุ๊บแช่เย็นเย็นเลยนะ แล้วเราก็เอาฝาอเนกประสงค์นะครับเราเอาฝาอเนกประสงค์เนี่ย ปิดนะปุ๊บเข้าไป แล้วก็หมุน หมุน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 นะครับนี่ นะอันนี้ก็สามารถ ห่อหุ้มเครื่องดื่มขวดใหญ่ให้มันเย็น เจี๊ยบอยู่ตลอดเวลาได้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ ฝาอเนกประสงค์ Flet Lidmate นะครับใช้ได้นะใช้ได้ทั้ง Flet Jack ยี่สิบ ออนซ์แล้วก็สามสิบสอง ออนซ์ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยในการสั่งซื้อนะฮะไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อที่ไหนก็สามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยครับ <laughs> มาว่ากันต่อนะครับพูดถึงเกม Community Shield ที่เวมบลีย์เมื่อวานนี้นะก็ต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับเปิดฉากอย่างเร้าใจนี่เร้าใจธรรมดาไม่ได้ต้องใช้คำว่าเร้าใจนะฮะเปิดฉากอย่างเร้าใจ แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับสามารถชิงจังหวะขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ ณตอนนั้นผมนั่งดูอยู่ก็โอ้โหคิดในใจ เรียบร้อยสิแบบนี้นะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าด้วยศักยภาพของผู้เล่นด้วยฟอร์มการเล่นด้วยศักดิ์ศรีด้วยชื่อชั้นที่เหนือกว่าแล้วขึ้นนำก่อนเนี่ยโอกาสชนะมันสูงเพราะว่า คริสตัลพาเลซคงจะครองบอลบุกใส่ลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องเนี่ยคงเป็นไปได้ยากลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เหนือกว่าแล้วชิงจังหวะขึ้นนำก่อนโอ้โหแบบนี้ก็น่าจะหวานเจี๊ยบและดูจังหวะเข้าทำนะครับคือมันน่าตื่นตาตื่นใจมากเราจะเห็นว่าผู้เล่นใหม่ค่าตัวหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์อย่างฟลอเรียนเวียสนะครับเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบโอ้โหเฉิดฉายเลยทีเดียวศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้าตัวเป้าคนใหม่อย่างอูโกเอกิติเก้เฮ้ย รูปร่างสูงยาวปราดเปรียวมีความเร็วมีความคล่อง นะครับทางซ้ายมีโคดี้คักโปแล้วก็มีโดมินิกโซโบสไลนะครับที่ถอนตัวลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเราจะเห็นการประสานงานกัน ระหว่างผู้เล่น สามสี่ คนนี้เฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ระหว่างเวียสกับ เอกิติเก้ เวียสจ่ายบอลเอกิติเก้จับฟึบ first touch ลากหาเหลี่ยมแล้วสับไกยิงเฉียบคมเด็ดขาดนะครับระดับบาดหินแตกเป็นสิ่งเสียงเลยทีเดียว นะผมหันไปถาม เด็กหงท่านหนึ่งบอกถ้าจังหวะเนี้ยถ้ากลับกันถ้าเปลี่ยนเป็น คนที่รับบอลแล้วก็ลากหาเหลี่ยมไปยิงเนี่ยเปลี่ยนจากอูโกเอกิติเก้ เป็นดาวินนูนเยสจะเกิดอะไรขึ้นจะเข้าไหมจะยิงได้คมแบบนี้ไหมก็ได้รับคำตอบกลับมานะฮะว่าคงจับบอลลั่นตั้งแต่แรก โอ้ยเขาย้ายไปแล้วอย่าไปแซวเขานะครับเขาย้ายไปแล้วนะอ่ะ มันก็แสดงให้เห็นนะว่าผู้เล่นใหม่โชว์ฟอร์มโดดเด่นเป็นสง่านะครับเปรี้ยงปร้างตั้งแต่นัดแรกไม่ว่าจะเป็นฟลอเรียนเวียสหรืออูโกเอกิติเก้ตอนนั้นผมก็ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่เพราะว่าความเชื่องช้าของเกมรับนะครับ เฟอร์จิลฟานไดก็เพิ่งหายป่วยนะแล้วก็เดินทางไม่ได้ซ้อมกับทีมมาด้วยระยะหนึ่งนะครับอายุก็ มากขึ้นนะก็สังขารมันก็ อาจจะร่วงโรยไปตามกาลเวลา ก็อาจจะดูเชื่องช้าไปนิดนึงแต่ก็ยังเล่นด้วยสมองอยู่นะไปพลาดท่าทำฟาวเสียจุดโทษ พาเลสก็ตีเสมอได้จากจุดโทษนะดูดูเหมือนจะ ฮึดขึ้นมาอยู่พักหนึ่ง ก็ถูกลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งอันนี้ต้องต้องบอกว่ามันเป็น อ่ามันเป็นโชคของ ทีมหงแดงเขาเพราะว่าจังหวะที่เชอร์มี่ฟลิมปงหรือที่เด็กหง เอ เค เอ ว่า ป่งปง <laughs> ชื่อน่ารักมากนะฮะชื่อน่ารักน่าตบอีสานไม่ใช่ชื่อน่ารักมากป่งปงนะฮะก็ดูจากจังหวะนั้นน่ะคงไม่ได้เจตนาที่จะยิงเพราะว่าถ้าเจตนายิงเนี่ย ไม่ต้องบอกว่าเหนือชั้นสุดๆนะก็คือเขาเจตนาที่จะเปิดเข้ามาแล้วบอลมันปลิ้นผิดเหลี่ยม กลายเป็นว่าย้อยข้ามหัวดีนเฮนเดอร์สัน เข้าไปทางหน้าต่างเสาไกลลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งเป็น สองหนึ่ง ผมก็คิดในใจ นะครับคือผมเนี่ย เอาตรงๆนะ อย่าหาว่าคิดชั่วเลย นะไม่ได้คิดอย่าหาว่าคิดอกุศลเลยคือผมเนี่ยอยากให้ อยากให้ลิเวอร์พูลได้ได้ได้ถ้วยเอ้ยไม่ใช่อยากให้ลิเวอร์พูลได้โล่ ไปครอบครองใช่ไหมว่าเพราะเพราะตอนนี้ตามหลังคืออาร์เซนอลเขาได้มาสิบเจ็ดสมัยลิเวอร์พูลได้มาสิบหกสมัย ก็อยาก อยากให้พวกพี่ๆเนี่ยได้สมัยที่สิบเจ็ดเท่ากับอาร์เซนอลเขาอะไรแบบนี้หวังดี นะอย่าโกรธกันหวังดี นะครับ พอลิเวอร์พูลขึ้นนำสองหนึ่งแล้วก็คิดอีกอ่า สบายตัว นะครับ กากันอย่ากากันคริสตัลพาเลซอย่ากากันนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าฟลอเรียนเวียสยังโชว์ฟอร์มได้ ได้โดดเด่นอ่าพูดแบบนี้แล้วกันว่าแย่งชิงบทบาท นะฮะความโดดเด่นเนี่ย มาจากคนเดิมอย่างโมซาร่าชัดเจนมาก นะพูดถึงโมซาร่า ถ้าสังเกต ตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วคือตั้งแต่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ล่วงหน้าอย่างเป็นทางการเนี่ย เหมือนเหมือนซาร่าเขาส่งลิเวอร์พูลส่งหงถึงฝั่ง เหมือนเขาทุ่มเทเขาปล่อยทุกอย่างเนี่ยให้จนหมดถังแล้วนะครับ ช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาฟอร์มตกลงไปฟอร์มแผ่วลงไป อย่างสัมผัสได้เลย นะครับจำนวนการทำประตูการแอสซิสต์เนี่ย มันลดลงไม่ได้ลดลงธรรมดาคือซาร่าเนี่ยมาตรฐานการทำประตูทำแอสซิสต์เนี่ย ค่าเฉลี่ยสูงมาก อยู่ดีๆมาตรฐานการทำประตูแอสซิสต์เนี่ยนะครับ ลดลงอย่างฮวบฮาบ แล้วลามมาถึงช่วง pre-season แล้วก็ยังไม่เห็นซาร่าโชว์ฟอร์ม ตูมตามอะไรมากสักเท่าไหร่เหมือนที่เราเคยคุ้นคุ้นตากันดี มาเกมล่าสุดเมื่อคืนนี้โอ้โห เหมือนถูกฟลอเรนเวียสขโมยบทบาทนะครับ ไม่ใช่ตัวเองไม่มีบทบาทนะเหมือนถูกฟลอเรนเวียสขโมยบทบาทขโมยความโดดเด่นไปอยู่กับตัวเองหมดเลย กลายเป็นเกมที่ โมซาร่าเนี่ย เล่นไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ แทบจะไม่มีโอกาสทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยดีกว่า นะก็ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะอย่าไปอย่าไปประมาท บังโมแกเพราะว่านี่คือเป็น นี่คือผู้เล่นที่ พิษสงรอบตัวถ้ากลับมาเมื่อไหร่ ก็ยากที่จะต้านทานนะยากที่จะมีใครต้านทานอยู่อ่ะกลับมา จบครึ่งแรกพอลิเวอร์พูลก็นำสองหนึ่งเขาก็เล่นแบบประคองตัว นะครับพอมาครึ่งหลัง กลับกลายเป็นว่าโอ้โห คริสตัลพาเลซครับ ไม่รู้ไปกินอะไรมาลงเล่นด้วยความ คึกคะนองด้วยความฮึกเหิมด้วยความกระปี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวย นะครับ ไล่บทไล่บี้ครองเกมหาจังหวะทำประตูหาจังหวะจบเนี่ยอย่างได้น้ำได้เนื้อสุดท้ายก็ตีเสมอได้สำเร็จ ผมดูแล้วเนี่ยอันดับแรกเลยต้อง ต้องบอกว่า สภาพร่างกายพละกำลังของผู้เล่นลิเวอร์พูลบางคนเนี่ย ดูจะยังไม่เต็มถังสักเท่าไหร่ นะครับดูดูดูยังมีแบบอ่อนระโหยโรยแรง นะ ตรงกลางเนี่ยครึ่งแรกเป็น โซโบกับเคอร์ติสโจน ครึ่งหลังเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยโอเคสองคนเนี้ยเล่นได้ดี ไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีอะไรให้ตำหนิแต่พอครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเล่นยากบ้างเสียบอลง่ายๆบ้างนะครับ ดูแล้วเนี่ยนะหลายคนไม่ใช่ไม่ใช่หลายคน ก็ดูแล้วบางคนแล้วกัน แรงยังไม่ถึง นะครับเดี๋ยวจะเปิดฤดูกาลสัปดาห์หน้าแล้วแรงยังไม่ถึงนะ ก็อาร์เน สล็อตก็จำเป็นต้องมีการสลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับก็ดูเอาเองแล้วกันว่ามีใครบ้างที่ที่ดูเหมือนยังยัง ยังมีปัญหาเรื่องฟิตเนสอยู่ อันนั้นคือประการหนึ่งอีกประการหนึ่ง ก็ต้องชื่นชมโอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือของ The Eagles เขานะครับนะเขาเขามองเห็นจุดบกพร่องของลิเวอร์พูลอาจจะมองเห็นว่ากลางของลิเวอร์พูลเนี่ยอ่อนอ่อนกำลังลงก็สั่งลูกทีม บดบี้ขยี้นะฮะด้วยความเร็วด้วยความหนัก เราจะเห็นครึ่งหลังเนี่ยกลาง ของพาเลสนะครับทำลาย กลางของลิเวอร์พูลแล้วยึดจุดยุทธศาสตร์ของเกมตรงกลางเนี่ยได้ ก็กลายเป็นว่าพาเลสครึ่งหลัง ครองบอลบุก สร้างความกดดันให้กับ แชมป์พรีเมียร์ลีกจนกระทั่งสามารถที่จะตีเสมอได้ ส่วน ตอนต้องมาวัดกันด้วยจุดโทษเนี่ยนะครับก็เข้าใจได้ นะฮีโร่ก็เป็น อดีตนายทวารปีศาจแดงอย่างดีนเฮนเดอร์สันนะครับเซฟจุดโทษได้สองครั้ง ส่วน พี่โมก็โอ้โห ยิงออกน่าเกลียดเลยยิงนี่ยิงจุดโทษพลาดสองนัดติดต่อกันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็พลาดในเกมอุ่นเครื่องกับแอตเลติกบิลเบา นะครับนี่ขนาด อ่านี่ฟอร์มตกถึงขนาดยิงจุดโทษพลาดสองครั้งเลยแล้วก็ลิเวอร์พูล เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ดวลจุดโทษกับเปแอสเชนะฮะก็พลาดท่าพ่ายแพ้ไป นี่มาพ่ายแพ้ใน Community Shield ที่เวมบลีย์อีก ดูเหมือน ท่านเจ้าอาวาสนะวัดห้วยหงแดงอย่างท่านอาร์เนอร์เนี่ย ไม่ค่อยถูกโฉลกกับเวมบลีย์นะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเข้าเวมบลีย์นัดชิงคาราบาวครับก็ แพ้นิวคาสเซิล นี่มาเข้ามาเล่นใน Community Shield ที่เวมบลีย์กับคริสตัลพาเลซ ก็สุดท้ายก็แพ้จุดโทษอีก นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นคลิปว่า เด็กหงคงจะไม่ยี่ระไม่ได้สะทกสะท้านพลางยักไหล่อย่างเงี้ยโอ้ ไม่เดือดร้อนแพ้ก็แพ้ไปนะแพ้ก็แพ้ไปไม่ได้อยากได้อยู่แล้วไอ้ไอ้โล่การกุศลอะไรเนี่ยโล่อาถรรพ์โล่ขัดลาภได้ไปก็เท่านั้นแหละนะแม่ก็เห็นเขาบอกอยู่อย่างนี้ก็ ก็เข้าใจได้ก็ไม่ได้อยากได้ฮะก็ยักไหล่กันไปนะครับก็โอเคเข้าใจได้แต่ แหมนี่ เสียดายอะที่ผมเสียดายคือแบบ คืออยากจะเห็นนักเตะคนนึงแล้วไม่ได้เห็นนะฮะคืออยากเห็น อืมไม่รู้จะพูดดีหรือเปล่า อืม คือแบบเสียดายแทนพวกพี่ๆคือคือเกมเนี้ย อืมคือเกมเนี้ยถ้าส่งอเล็กซานเดอร์อีซักลงนะ ผมว่าลิเวอร์พูลชนะไปแล้ว โอ้เสียดายหายไปไหนไม่รู้เห็นได้ข่าว อ๋อเมียคลอดใช่ไหมอเล็กซานเดอร์อีซักเมียคลอดลงเลยไม่ได้ลงโอ้นี่ถ้าลงนี่ยิงเลยยิงแน่ๆเลยโอ้โหยิงแน่ๆ อ๋อโทษฮะหยอกเล่น ล้อเล่นล้อเล่นนานๆล้อเล่นทีอย่าโกรธกันนะ